Gen C Reporter วันนี้ติดตามการฟื้นฟูย่านเมืองเก่าของจังหวัดภูเก็ตนะคะนำจุดเด่นด้านการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมและเรื่องเล่าในอดีต พัฒนามาเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งรวมตัวของผู้ประกอบการรายเล็กๆ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานนักข่าวพลเมืองมหาวิทยาลัยราชภัฎภูเก็ตค่ะ
รมณีซอยแห่งความสุข เสน่ห์สถาปัตยกรรม และเรื่องราวในอดีตที่น่าสนใจ ทำให้ใครหลาย ๆ คนอยากมาสัมผัสกับบรรยากาศ ที่ยังคงศิลปะสไตล์ชิโนโปรตุกีส แม้จะเป็นซอยสั้น ๆ แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นซอยที่สวยงามแห่งหนึ่ง ในบริเวณย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ต ในปัจจุบันได้มีการบูรณะใหม่ให้มีสีสันตลอดทั้งสาย และยังคงเสน่ห์แห่งสถาปัตยกรรมสไตล์ชิโนโปรตุกีสเอาไว้อย่างสวยงาม
ยุคเหมืองแร่ก็เริ่ม ราคาแร่ตกต่ำทั่วโลกนะก็ทำให้ ย่านการค้านะรวมถึงถนนถลางซอยรมณีก็เงียบลงนะครับ แล้วก็ ด้วยกาลเวลาที่ผ่านมานะทุกอย่างก็ อาคารต่างๆก็เริ่ม ชำชำรุดทรุดโทรมนะครับ ก็เริ่มมีการ ปล่อยทิ้ง ร้างนะครับหลังจากนั้นเราก็ในช่วง ยี่สิบ ปีมานี้เราก็เริ่มทั้งเทศบาลแล้วก็หลายๆฝ่ายนะทั้งชุมชนเองก็เริ่มมาเริ่มการส่งเสริมการอนุรักษ์แล้วก็เริ่มฟื้นฟูย่านเมืองเก่าขึ้นก็ทำให้เมืองเก่าเป็นที่รู้จักของ นักท่องเที่ยว
ซอยรมณีเชื่อมถนนถลางและถนนดีบุก ซึ่งทั้งหมดอยู่ในเขตเมืองเก่าของภูเก็ต ถูกปรับปรุงเป็นร้านกาแฟ ร้านขายของฝาก เกสต์เฮาส์ บางส่วนก็ยังคงเป็นที่อยู่อาศัย จึงทำให้ซอยรมณียังคงมีชีวิตชีวาดูน่ารื่นรมย์เสมอ ซอยแห่งนี้นอกจากจะมีความสวยงามของบ้านเรือนแล้วนั้น ยังคงมีเรื่องราวในอดีต ครั้งสมัยเหมืองแร่เฟื่องฟู ซอยรมณีแห่งนี้ได้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า หังอาลาย ที่แปลว่า ซอยแห่งความสุข
ตอนนั้นก็ซอยรมณีนะได้กลายเป็น พื้นที่ที่ มีสถานเริงรมย์ นะครับต่างๆอยู่ก็เป็นอยู่ช่วงหนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็การเป็นซอยที่เกี่ยวกับสถานเริงรมย์ก็ก็หายไปเริ่มมีการก่อสร้างอาคาร ใหม่ขึ้นมานะครับอย่างอย่างอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
คนรุ่นเก่าเขาเรียกอังอาลาย อังอาลายก็คือซอยรมณีนะ มีหลงฟิน มีหลงฟินมีอาหารอาหารพื้นๆของฮกเกี้ยน มีโคตาวมีพัดพวกนี้ อาหารตามสั่งมีมีโรงน้ำชา และค่ายทั้งคืน
ห่างอาลัยในอดีตสู่รมณีในปัจจุบันเป็นที่น่าเหลือเชื่อว่าซอยเล็กๆที่มีความยาวแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสความสวยงามทางสถาปัตยกรรมที่ยังคงสภาพเดิมไว้จากอดีต นั่นก็คือ ซอยรมณี ซอยแห่งความสุขในย่านการค้าเมืองเก่าภูเก็ต